กูอยู่ใน TikTok
ต่อให้ใครไม่รัก ที่จริงเรียนเป็นต้มปลาใส่โอ้ยเกือบตก แม่เป้งให้เรากินแล้วนะ แต่เราก็กินไปแล้วหนึ่งรอบแหละก่อนเราจะนอน ว่าที่แรกเราคอกลุ่มกันใช่ไหมทุกคน แล้วคราวนี้เราก็แยกย้ายกันไปนอน เพราะว่า เราจะเข้านอนเร็วกันเราอะ คราวนี้เราก็เลยเสดิร์ดตื่นขึ้นมา
โอ้ย
เปลี่ยนเพลงไหมเปลี่ยนเพลงได้ขอเพลงเข้ามาได้ด้วยนะ ตอนม.6 เราอะเคยเรียนคหกรรมด้วย ทำอาหารเนี่ย
ไม่ใช่นี่ไง TikTok ไง
ชอบการตกแต่งจานนะ ประมาณนี้ เสดิร์ดไหมความว่าตื่นเต้นใส่เข้าประมาณนี้ โอ้ยทับปลาวานหมดเลย เป็นจะเดินมาให้ฟังตัวเล็กๆ แก๊สหมดป่ะพี่ ไข่ยุ่ยอาหารของคนขี้เกียจ
ทำไมเห็นฉันตัวเองทำแล้วมันน่ารัก เหมือน ไม่รู้เป็นหรือเปล่า ก็รอแบบว่าไฟไม่มาสักทีอ่ะ กำลังจะนอนแบบนี้
เอ็นจะฟังดนเล็กไม่ได้ลายแล้วพี่ไม่กลับ ตะเกียบไปไหนแว่ ตะเกียบพระคัมภีร์เลย อุ้ยนี่ไง ต้องตะเกียบตัวนี้ เราจะเสกไข่หนึ่งฟองให้ออกมาเป็นอาหารที่แสนอร่อย อุ้ยเกือบตก โอเค เรียบร้อย แช่แดม เป็นตึกวันเบอร์เล็กไม่ได้ลายแล้วพี่ไม่กลับ ต่อให้ใครไม่ รัก นี่นะครับท่านผู้ชม เสร็จแล้วเขาเรียกว่า คั่วไข่ตำแตง อันนี้คือ ต้มปลาใส่ แม่เป้ง ฝีมือยายบิน มาแล้ว เปิดพัดลมก่อน ฮอต ฮอตที่แปลว่า ร้อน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  ที่ตั้งโทรศัพท์ตรงนี้ไปไหน นี่ นี่ไง ที่ตั้งโทรศัพท์อะไรก็ไม่รู้ สวัสดี
ปาย
อย่าเสียงดังนะไม่เป็น จะตื่น มันน่าจะประกอบยากจริงๆ เดี๋ยวเราค่อยไปแอบประกอบกันแล้วกัน ได้ไหม ได้อยู่ ไม่รู้ว่าอยู่ไหนเนี่ย ต้องวางแยกออกจากกัน เอาขวดออก อ๋อ ไม่ได้แอบทำอะไรครับ ว่าจะทีแล้วว่าจะต่อขาตั้งกล้อง เดี๋ยวผมขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับทุกคน ให้ทุกคนเป็นกำลังใจในการกินข้าวก็พอวันนี้ ตับแตงกับไข่ยุย
กูหิวเลยปาย
ขอนแก่นร้อนนิดหน่อยครับ แต่ต้องเปิดพัดลมอยู่ ที่ไปคั่วเมื่อกี้ให้พี่ๆไง คนป่วย ส่งกำลังใจให้คุณนุ๊กธนดลด้วยนะครับบอกคุณนุ๊กธนดลไม่ต้องเข้ามาดูไลฟ์นะเดี๋ยวหิวข้าว เพราะว่าการที่เป็นรุ่นน้อง AF พรุ่งนี้เขาต้องตื่นตั้งแต่7 โมงเช้าฟัง ทุกคนตื่นมาเป็นเพื่อนคุณนุ๊กธนดลหน่อยนะครับ ข้างหลังแคบหมู แคบไก่ แต่ตอนไปโรงพยาบาลไปแรกๆวันนี้นอนไม่หลับนะทุกคนมันไม่คุ้นที่หรอก อร่อย
ไม่สบายกินดูน่าอร่อยจังวะ
อันนี้ที่โทรกันประชุมกัน ใน อมิโคใช่ไหมครับ รุ่นพี่ออฟเตดฟัด ก็แนะนำรุ่นน้องไป ตื่นเช้ามาตรงแลนนี่7 โมงเช้าอะตรงแลนนี่ ต้องออกกำลังกายมา ว่ามีการเทศกันพร้อม กินเขาคันมันบ่แซ่บมันก็สั่งเขามากินเพิ่นว่า วันนี้แก๊ปก็ไม่รับออเดอร์ไปเหมือนกัน สั่งไป กดประมาณ2 รอบแล้วแก๊ปเขายกเลิก แม่ค้าของร้านนั้น เขาก็เลยมาส่ง เขาสงสาร เอากีตาร์ไปพร้อมใช่ครับ ไปถามว่าเฮ้ย รุ่นน้องเขาเอาของไปหลายแท้ รุ่นน้องบอกว่าตื่นเต้น ไม่มีการเทรนครับต้องไปลองใช้ทฤษฎี แก๊ปเปอร์พีคทำบุญบ้านพรุ่งนี้ครับผม มีเรื่องลี้ลับไหม ไม่มีครับ นอนหลับสบายมาก เพราะคุณหมอให้ยากินก่อนนอน ไม่แบ่งขอให้ติดคอเลย แม่อยากกินเหรอครับ มะเขือเทศไหม ไม่กินดีกว่า มันดูแลตัวเองด้วยนะ ตอนนี้ก็เสียวเรียก ก็เสียวอยู่แต่สวอปทุกวันเลย จะตื่นเช้าตื่น5 โมงบ้าง บ่าย 3บ้าง ตื่นมาก็ต้องนั่งทำใจก่อน นั่งสมาธิ
สมาธิก็มา
ค่อยสวอป วันนี้วันพระโอ้เมื่อวานวันพระเขาก็ ขอให้ผ่านขอให้รอดด้วยเถิด ลูกธนดลพิมพ์มาในกลุ่ม รุ่นน้อง AF ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ เชิญพี่ๆมา จังไหนจังเชิญเข้าไปโรงพยาบาลเนี่ยนะ
เสือกจริงๆเลยอีนุ้ย
น่าจะรู้นะครับว่ามีกล้องเพราะว่าเคยบอกไปแล้ว ว่าช่วงนั้นที่ ปากับออฟเข้าโรงพยาบาล ที่ทีแรกออฟมันบอกว่า คุณหมอดูกล้องอยู่ตลอด ตอนนั้นนุกก็เข้ามาแซวในกลุ่ม
ไม่ใช่เดินแก้
แต่สวอปบ่อยมา สวอปทุกวันเลยครับ
ไม่ใช่นุกเดินแก้ผ้าทั่วห้องแล้วเหรอ
ไม่ตรวจเท่ากับ555ไม่ตรวจเท่ากับตรวจ ไม่ตรวจเท่ากับต้องตรวจ ก็บอกรุ่นน้องว่า รุ่นน้องเรียนไปเลยนะเข้าบ้าน AF ไปเลยนะส่วนรุ่นพี่ ขอพักการเรียนก่อนรุ่นพี่ยังไม่อยากเข้าไปเรียน ไอออฟโทรมายิ่งตลก ย่านติดคือกันข้างบน ชอบดูในกลางป่าดูไม่ถึง แต่มันเดินอยู่นะ มันก็เดินตรงเนี่ยถูกแล้ว ก็มีน้องแซกหลานยายแหม่มอีกหนึ่งท่าน เข้าบ้าน AF เป็นที่เรียบร้อยแล้ว น่าจะรักษาตัวอยู่บ้านหรือเปล่า ทำไมคิดถึงใจปลายจัง สวัสดีครับแม่กฐิน โชคดีก็ขอให้ความโชคดีอยู่ข้างๆทุกคนอยู่เสมอครับ เติงตั้งมาลำกรกลับไปกักตัวครับ ที่แรกว่า จะกักตัวอยู่นี่ด้วยกันแต่มัน ให้เวลากักตัวนานก็เลยว่า เติงตั้งก็เลยเดี๋ยวขอกลับไปกักตัวอยู่นู่นดีกว่าจะได้ทำงานไปด้วย ที่แรกวันนี้ไปบอกให้ทุกคน ไปจะออกจากห้องแล้วนะ ให้ทุกคนกลับบ้านไป เลยก็มีก้อนคางกับน้ำพริกกลับพร้อมพี่จิ๊บ แต่คุณยายเบนเป็นห่วงลูกคุณยายเบนก็เลย ถ้าแม่ติดก็ติดแหละ เดี๋ยวแม่จะทำกับข้าวให้กิน อยู่ดู ก่อนสักพัก ยายเบน ว่า ติดมาแล้วไปนอนโรงพยาบาลนะ ไม่กลัวหรอกเพราะ ยายเบน ความเป็นแม่ ตอนนี้ทำมาตรวจแบบน้ำลายแล้ว ตั้งแต่ตอนไป ตรวจแรกๆเป็นโควิดแรกๆก็ตรวจที่น้ำลายแหละ แต่ไป อาจจะตรวจไม่เป็นไปก็อมตอนนั้นอยู่อย่างนั้น แล้วมันก็ไม่ขึ้นอะไรเลยบางอันก็ ขึ้นขีดบางอันก็ไม่ขึ้นอะไรเลย ยายเบนมีกลยุทธ์มีแผนการ พี่ปาก็นั่งกินข้าวอย่างนี้แหละมันก็ทำท่ามานู่นแต่เพิ่นจะยืนอยู่ประตูนู่นแหละก็ แต่ ว่าจะทำสวนเมลอนอยู่ข้างๆมันเป็นความฝันนะ อันนี้ก็กำลังเริ่มทำแล้วล่ะ แต่ก็ทำตามงบแหละ แต่ก็ทำตามงบที่มีแหละไม่ได้ทำใหญ่มากหรอก เนี่ยกลยุทธ์จะมาอีกแล้ว
ล่อทีนึงให้เบนก็ได้เหอะปาย เก็บเงินไว้ทำไม
แต่ความที่เป็นลูกก็แบบ ไม่อยากให้แม่ติดเวลาถ้าเราติด ถ้าเลือกได้ก็อยากติด ขอให้ตัวเองติด ดีกว่าแม่ติดไง20 ล้านต้องรองวดนี้นะครับทุกคน แตกไหมแตกไหม ถ้าถูกหวยแม่เอาไปเลย20 ล้านแม่ไม่ต้องแบ่งสักบาทก็ได้ แต่ในความเป็นจริงแม่ก็คงไม่ใจร้ายไม่แบ่งให้เราสักบาทหรอกมั้ง อาจจะไลฟ์ไม่ค่อยบ่อยไลฟ์แต่ตอนหิวครับ ประธานกองสลาก วันนั้นเดินเข้าไปก่อนเข้าไปห้องเสื้อใช่ไหม พี่ออนทักเลยว่าไงคุณประธานกองสลากมาดูกิจการห้องเสื้อเหรอ เจ็บหัวเป่าหัวหน่อย ลูกสาวคนเดียวไม่ให้ลูกจะให้ใครถูกไหม เผื่อมรดกทุกอย่างตกไปเป็นของน้องต้าทำไงเนี่ย เดี๋ยวเอาน้ำก่อน ไปเก็บก่อน เจอ ปั๊มดำจริง ปั๊มมันดังอยู่แล้วไงทำไงนะ กดแอดทำไมกันเนี่ย แม่เบนอาจจะยกมรดกให้ก้อนครั้ง ไม่มีทาง ทะเลาะกันทุกวัน มีวันหนึ่งนะพิษแอบหนีออกไปจากบ้านตอนแม่มาวันแรกใช่ไหม ทะเลาะกันตั้งแต่เช้าก้อนคำก็เห่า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 ช่างไปช่างมาทำห้องข้างๆแต่ก็ใกล้จะเสร็จแล้ว อยากให้ไปหมุนวงล้อของสลาก อุ้ย เดี๋ยวไปทำของเขาล่วง พี่ปายอยากทำจมูกไหมอยากทำครับแต่กลัวเจ็บ ก็เลยไม่ทำดีกว่า ก้อนคำมันจำใครไม่ค่อยได้ไงทุกคน เวลา เหมือนเติงอะ ทีแรกมันหยุดเห่าเติงไปแล้วพอเติงไปเปลี่ยนชุดปุ๊บเห่าต่อปั๊บ จำเติงไม่ได้เหรอแค่ไปเปลี่ยน เสื้อเฉยๆ รีวิวครั้งแรกที่เห็นรอยสัก ตามจริงรู้แล้วว่านุกจะสักตรงนี้กับตรงนี้เพราะว่านุกมาถามแบบก่อนที่แรกเอานุกเอาฟอนต์มาให้ดูก่อนเพราะว่า เขาต้องออกแบบก่อนใช่ไหม
แล้วไงต่อไปแล้วไงต่อ
เจ็บแป๊บเดียวเดี๋ยวก็หาย เคยเห็นออฟทำแล้วมันก็กลัว เดี๋ยวเราก็จะไปนอนกันดีกว่านะครับทุกคน เพราะว่า หมดเวลาแล้วไปคงต้องไปนอน เดี๋ยวเราน่าจะนอนพักผ่อนพรุ่งนี้ ต้องตื่นมาทำอะไรก็ไม่รู้ตื่นมาสวอป ธรรมชาติมันหายใจไม่ค่อยออกเนี่ยครับ ครับผมฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับทุกๆคนขอให้มีความสุขในทุกๆวันขอให้ซีซั่นนี้ทุกคนรอดนะครับ เป็นกำลังใจให้เสมอช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงกักตัวไปก่อน ดูแลรักษาสุขภาพด้วย ไม่มีอะไรน่ากลัวมากกว่าการติดโควิดนะ น่ากลัวมากกว่าการติดโควิด เคยติดแล้วอ่ะ มันเงียบเหงานะทุกคน ที่แรกถามนุกว่าไม่อยากรักษาตัวอยู่บ้านเหรออย่างน้อยอยู่บ้านก็มีคอมเล่นมี อะไรที่ให้ เล่นเยอะแยะไง แต่นุกบอกว่านุกเป็นภูมิแพ้นุกเลยไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลดีกว่า ขอให้ทุกคนปลอดภัยปลอดเชื้อเช่นเดียวกันนะครับ โควิดนี้เราต้องรอดไปด้วยกันไว้เจอกันที่หน้าคอนเสิร์ตนะครับทุกคนรักและคิดถึง